สวัสดีด้วยนะครับวันนี้มาก็สกายปลากัดเพชร Channel กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดู ไข่ปลากัด red เอ้ยไม่ใช่ครับ super red นะครับเนี่ยครับไข่แล้วครับ อันนี้ผมก็ปรับปรุงตู้ครับ เพราะว่าอีกตัวนึง ตายครับ ผมเลยจะเป็นแบบนี้ครับ เอาที่กั้นออกครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไข่ชัดๆ นะเม็ดขาวๆเดี๋ยว สักครู่นะฮะ ไข่ เยอะมากครับ ของ super red นะครับนี่ แล้วอีกคู่นึงครับ ก็ได้ ไม่ละครับเพราะว่า ไม่รู้เป็นอะไรครับอีกคู่นึงปลากัดม่วงครับ ยับไข่เยอะมาก โอเคครับงั้น ผมขอจบรายการเท่านี้ครับฝาก กดติดตามและ subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย